I'm at an all time.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกม ซุปเปอร์มาเก็ต นะคะทุกคน เป็นเกมใหม่ของค่าย PG เลยอะทุกคน เออ ก็เห็นคนหลายคนมาเล่นอยู่นะคะทุกคน ก็เลยอยากลองดูบ้างทุกคน เออ ว่ามันจะเข้าท่าหรือว่าจะเข้ามาให้เราหรือเปล่านะคะทุกคน เออ มันจะมีคูณถึงห้าสิบเลยนะทุกคน มันจะเป็นเหมือนที่ดูมาก็คือเหมือน Sweet Bonanza อะไรสักอย่างเนี่ยทุกคน ก็โอเคทุกคน เราพาทุนมาที่สามร้อยเหมือนเดิมเลยทุกคน มาดูนะคะ รอบค่ำเรานี่จะจ่ายให้เราหรือเปล่า หรือว่าจะไม่จ่ายก็เป็นไปได้นะคะทุกคน สำหรับใครที่ดูอยู่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ก็ใครที่อยากเข้ากลุ่ม Bonus Time หรือพูดคุยอะไรสักอย่างนี่ทุกคนก็แบบเออใต้คลิปคอมเมนต์แรกเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน เราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมแล้วนะคะ พาทุนมาที่สามร้อยนะคะทุกคน เออ เป็นเกมที่ไม่เคยเล่นอยู่แล้วนะทุกคน เป็นเกมใหม่อ่ะ เออ ของค่าย PG เลยทุกคน ก็มาลองดูสักตั้งนะคะทุกคนว่ามันจะแตกให้เราง่ายหรือเปล่า คือดูคนอื่นเล่นมามันก็แตกอยู่นะคะทุกคน เป็นเกมแบบเออซุปเปอร์แบบซุปเปอร์แบบเออใครสไตล์แบบเออคุณชอบช้อปปิ้งอยู่แล้วทุกคน เออ ก็มันสไตล์เหมือนแบบ อ่า Sweet Bonanza ไหมทุกคน เออค่าย พี พี อ่ะ เออประมาณนั้นเลยทุกคน มันจะไม่มีคูณห้าคูณสิบอะไรทุกคน มันจะมีแปดสิบสองอะไรแบบนั้นเลยแล้วก็ตัวคูณแบบนั้นเลยทุกคน แต่ก็ไม่แน่ตัวคูณมันไม่รู้จะล็อกหรือเปล่านะคะ ถ้าเข้า free spin อะทุกคน เออ ก็ลองดูนะคะ สามร้อยเรานะคะทุกคน โอเคมาตัววะเรียกตัวคูณมาหน่อยตัวคูณ ตัวคูณห้ายังไงต่อ มาหน่อย โอ้โห มาได้แค่ห้านะคะทุกคน ไปหนึ่งร้อยโอ้โห มาวันก้อนโตเลยทุกคน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะคะทุกคน อือหือ ค่ะทุกคน ไปกันต่อเลยนะคะ ยังนะคะทุกคน ยังไม่ไหลให้เราอีกนะคะทุกคน ทุนสามร้อยเรานะคะทุกคน โอเค ตัวคูณยังไหลอยู่ไหมคะทุกคน คูณสี่แล้วยังไงต่อทุกคน โอ้โห ได้แค่คูณสี่นะคะทุกคน ไปค่ะ เจ็ดสิบแปดเรานะคะ โอเค ไปที่เบสสิบสองต่อเลยนะคะทุกคน หมุน ไป เอาสักสามสิบต่อนะทุกคน ไป เผื่อมันเข้า free spin โอเค scatter อีกตัวหนึ่งยังไงต่อทุกคน อย่านะ อย่านะ ไหลมาแล้วค่ะทุกคน โชคดีนะทุกคนที่เข้ามาในเบสสิบสอง โอ้โห มาสิบ free spin ลองมาดูนะคะ ว่าตัวคูณมันจะล็อกหรือเปล่านะคะทุกคน เป็นเกมที่เพิ่งเล่นเหมือนกับ โอ้โห คูณยี่สิบทุกคน แม่ มาเลยยี่สิบทุกคน คูณมาหนึ่งร้อย โอ้โห มา ตัวคูณสวยอยู่นะทุกคน มันถึงคูณห้าสิบนะทุกคน ยังไงต่อ สำหรับใครที่ดูอยู่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะทุกคนเป็นเกมแบบนี้ไม่ได้มีเสียอยู่แล้วนะคะโอเคมาคูณห้าแล้วค่ะทุกคน โอ้โหขอคูณห้าสิบก็ได้ทุกคน โอ้โหช็อตนี้ก็ไปยี่สิบเจ็ดโอ้โหเสียดายมันไม่ไหลต่อตัวจ่ายมันน้อยทุกคนแต่ว่าตัวคูณมันมาเรื่อยๆอยู่นะคะทุกคน เออ มาดูนะคะว่าจะเอาเรื่องหรือเปล่าค่ะ scatter อย่าบอกนะฟรีในฟรีหยุดสิไม่เห็นทุกคนยังไงต่อแถวสองแถวสุดท้าย ไม่ไหลอีกแล้วค่ะทุกคนโอเคค่ะแต่ว่ามันยังไงนี่ยังยังจ่ายอยู่นะคะ บอกว่ามานะคะไม่มานะคะทุกคนโอเคคูณสิบเรานะคะทุกคน ตัวคูณก็ให้เยอะอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าโอ้โหได้ ฟรีในฟรีมันแค่สองตัวก็ได้แล้วทุกคนเออเออเออเข้าใจแล้ว เออ ตัวคูณมันให้นะคะทุกคนแต่ว่า เออแต่ว่าแต่ว่าตัวจ่ายมันน้อยไปหน่อยทุกคนเออ ยังไงต่อตอนนี้ก็ได้มาพันแล้วทุกคนเออ ทุนเราสามร้อยทุกคนกำไรนิดกำไรหน่อยก็เอานะคะทุกคนไม่แนะนำให้โลภมากนะคะทุกคนของแบบนี้มีได้มีเสียอยู่แล้วนะคะทุกคน อีกสาม free spin ยังไงต่ออีกสอง free spin ยังไงต่อทุกคนหนึ่ง free spin แล้วก็รอบสุดท้ายแหม่ไม่จ่ายแล้วนะคะทุกคนมาเงินรวมเรานะคะทุกคน แปดร้อยสิบเก้านะคะทุกคนขออภัยในเสียงที่เซ็นเซอร์ด้วยนะคะทุกคนโอเคไม่ไปต่อแล้วนะคะทุกคนถือว่าได้กำไรแล้วอ่ะทุกคนเออก็มาลองเล่นๆอ่ะทุกคนแบบ มาหวังทุกคนมันยังได้อยู่อ่ะเออ โอเคทุกคนสำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ